สีผึ้งมหามงคล หลวงปู่บุดดาถาวโร พระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์บุรี นี่จะเป็นสีผึ้งหลวงปู่บุดดานะครับ ข้างในนี้ก็จะบรรจุไปด้วยปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองหนึ่งคู่ นกสาริกาแกะอีกหนึ่งคู่นะครับ นี่ฮะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่จะเป็นนกสาริกาครับเนี่ยใช้ทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยนี่ครับนี่ที่ติดขาวๆนี่คือปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับนี่ฮะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ครับนี่ครับเดิมๆเลยครับนี่ครับนี่เห็นนกไหมฮะนกสาริกานี่ครับนี่นกสาริกานี่ครับเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งชิ้น ที่หลวงปู่บุดดาถาวโรท่านได้บรรจงอธิษฐานจิตให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปใช้บูชานะครับนี่เห็นไหมฮะหลวงปู่บุดดาถาวโร พระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์บุรี